ผมว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเคยมีปัญหานี้อยู่นะครับ ว่าเราเนี่ยเริ่มจะแบบการเงินฝืดเคืองหมุนเงินไม่ค่อยคล่องใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็แบบมีวิธีการแก้ปัญหาเยอะเนาะเพราะเมื่อก่อนเนี้ยหนี้สินเราเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันเนี้ยเรามีหนี้สินเยอะไงเราผ่อนเยอะครับไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าผ่อนสินเชื่อเงินสดธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ประมาณนั้นขึ้นน่ะที่เราแบบว่าขายของไม่ดีหรือว่าเงินสะดุดใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาเลยเนี่ยก็คือภาระการผ่อนชำระพวกนั้นน่ะ มันไม่ได้ลดลงไงครับเราเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยเหมือนเดิมใช่ไหมครับซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความกังวลครับเพราะในหลายๆครั้งอ่ะสินเชื่อตัวนั้นน่ะมันเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถไงเราก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ผ่อนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมมันจะโดนยึดหรือเปล่าแล้วเราจะแบบจะไม่มีบ้านอยู่จะไม่มีรถขับหรอใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ความจริงแล้วเนี่ยเราพอจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยมันจะมีอยู่2วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยลองประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเราเนี่ย โอเคหรือเปล่าในอนาคตที่จะผ่อนตัวเนี้ย ยังพอมีโอกาสที่จะผ่อนได้อยู่ไหมถ้าเกิดว่า ยังมีโอกาสได้นะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดนะครับเราเนี่ยเอ้ยไม่ไหวแล้วอนาคตงานก็ไม่น่าจะดีขึ้นหรือว่าขายของก็ไม่น่าจะดีขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นเคสประมาณนี้นะครับเราเนี่ยอาจจะต้องทำใจขายนะครับถ้าเกิดว่าสินเชื่อตัวนั้นน่ะเป็นพวกสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบ้านนะเนาะอาจจะต้องขายบ้านขายรถครับแต่ถ้าเกิดว่าสินเชื่อตัวนั้นน่ะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาอันนี้ก็โอเคหน่อยเราไม่ต้องขายอะไรเดี๋ยวเขาแบบจัดการเราเองเนาะ ซึ่งในการขายครับ มันก็มีวิธีขายแบบย่อยๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถเนี่ยเราสามารถขายกับเต็นท์รถได้ครับอันเนี้ยมันได้เงินเร็วนะครับเพราะเต็นท์รถเนี่ยเข้าไปถึงเขามีราคาประเมินให้เราเลยแล้วก็จ่ายตังค์เราเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโอเคนะครับแต่ข้อเสียเลยนะครับก็คือการขายกับเต็นท์รถเนี่ยเขามักจะกดราคาเราครับ ขายราคาเนี่ยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับข้อดีคือเร็วแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือราคาค่อนข้างน้อยทำให้เราเนี่ยอาจจะเหลือเงินติดไม้ติดมือมาเนี่ยค่อนข้างน้อยครับอันนี้จะเป็นวิธีการขายวิธีการแรกนะครับส่วนวิธีการขายแบบที่2ครับว่าเราแบบไม่อยากขายเต็นท์รถอะไรเงี้ย อาจจะขายด้วยตัวเองครับลงประกาศขายหรือว่าขายให้กับเพื่อนขายให้กับญาติอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมักจะทำกัน แต่ปัญหาที่ตามมาเลยนะครับก็คือ มันช้าครับ มันได้เงินสูงกว่าก็จริงนะแต่มันช้าครับการขายด้วยตัวเองเราไม่ใช่ผู้ชำนาญนะเนาะเราไปประกาศขายนู่นนี่นั่นหรือว่าเราไปบอกญาติอย่างเงี้ยมันก็ช้าไม่ทันใจเราครับไม่เหมือนเราขับรถไปเต็นท์แป๊บเดียวก็ได้แล้ว อันนี้หมายถึงในส่วนของรถนะครับก็ขายเต็นท์รถกับขายด้วยตัวเองเนาะติดต่อญาติหรือทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าไปหรือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านนะครับผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริงๆผ่อนโดนยึดเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ สุดทางแล้วจริงๆแหละเพราะคนเราก็อยากมีบ้านนะเนาะแต่ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าบ้านผ่อนไม่ไหวนะครับแล้วเราเนี่ยคิดว่าอนาคตเนี่ยไปไม่รอดวิธีการที่จะขายเนี่ยมันก็ น่าจะมี2วิธีคล้ายๆกับ ของรถนะครับวิธีแรกเลยเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปใน พวกบริษัทนะครับที่เขารับจ้างขายพวกนายหน้าต่างๆพวกนี้นะครับเขาจะขายบ้านให้เราเนี่ยได้ในเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงแต่อาจจะไม่สูงมากนะครับเพราะเขาเนี่ยจะหักในส่วนของค่าเปอร์เซ็นต์ค่าดำเนินการของเขาใช่ไหมครับแต่มันก็ดีกว่าเราขายเองนะครับถ้าเราขายเองเนี่ยมันต้องแบบ เริ่มต้นใหม่แล้วมืดแปดด้านอะไรเงี้ยเพราะการขายบ้านหลังนึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันค่อนข้างเป็นเรื่องยากเลยคนสมัยนี้เขาซื้อบ้านแค่ครั้งหรือ2ครั้งในชีวิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะตรวจเช็คดูอย่างเยอะเลยอ่ะการที่เราเนี่ยเอาบ้านไปฝากกับพวกมืออาชีพพวกนายหน้าพวกเนี้ยมันก็เป็นวิธีการที่ตอบโจทย์วิธีการหนึ่งนะครับ หรือนะครับเราอาจเลือกช่องทางในการขายเองนะครับถ้าเกิดขายเองเนี่ยเราก็ลงขายตามอินเทอร์เน็ตนะเนาะพวกสื่อออนไลน์ต่างๆหรือไม่ก็ขายตามญาติพี่น้องเราเนาะก็วิธีการเนี่ยจะคล้ายๆกับของตัว รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เลยครับก็คือการขายเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางแรกนะครับที่เราแบบ ไม่ไหวแล้วไม่อยากเอาทรัพย์สินตัวนี้มาแบบเป็นภาระเราในอนาคตและวิธีการแรกก็คือการขาย กับวิธีการที่2นะครับ เราเนี่ยก็ไม่แน่ใจหรอกว่าอนาคตมันจะไหวหรือไม่ไหวแต่ว่าเราเนี่ยอยากสู้ต่อแล้วก็ไม่อยากโดนยึดนะครับวิธีการที่2นะครับคือให้เราเนี่ยลองเข้าไปคุยกับสถาบันการเงินนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าอยู่แล้วเขาจะมีโครงการเกี่ยวกับช่วยเหลือลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวอยู่แล้วเพราะเหมือนมันเป็นนโยบายของแบงก์ชาติเลยนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีการช่วยเหลือในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างน้อย1ครั้ง1หรือ2ครั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามีแน่ๆครับพูดง่ายๆคือธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะต้องช่วยเหลือเราเนี่ย1ครั้ง ทีนี้การช่วยเหลือของเขาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนใช่ไหมครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะสอดคล้องกับปัญหาเราครับถ้าเกิดว่าปัญหาเราเนี่ยก็คือเรา มีเงินไม่พอในการจ่ายมีเงินไม่พอในการจ่ายปกติเนี่ยจ่ายเดือนละ10,000 บาทแต่ว่าเราเนี่ยจ่ายไม่พอ สถาบันการเงินเนี่ยก็จะถามเราว่าเราเนี่ยไหวที่เดือนละเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราตอบไปที่เดือนละ 5,000 ก็มีความเป็นไปได้ครับที่เขาเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะลดค่างวดเนี่ยมาให้เหลือเดือนละ 5,000 แต่ว่าขยายระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยให้นานขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยกำหนดการระยะเวลาการผ่อนชำระคือ10 ปีแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปรับยอดจาก 10,000 มาเป็น 5,000 อาจจะขยายไปเป็น20 ปี2เท่าประมาณนี้นะครับเป็นไปได้เขาจะฟังจากปัญหาเราครับหรือนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเนี่ย 3-4 เดือนเนี้ยไม่มีเงินเลยมีแค่เงินกินข้าวเองมันประสบปัญหานู่นนี่นั่นเขาก็อาจจะพิจารณานะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย 3-4 เดือนเนี้ยยังไม่ต้องจ่ายค่างวดค่อยไปจ่ายเดือนที่5 6 7 8 9เขาจะโฟกัสที่ปัญหาเราเป็นหลักครับแล้วก็เลือกให้มันสอดคล้องกับนโยบายเขาและเขาเนี่ยจะพิจารณาในการช่วยเหลือหรือว่าปรับโครงสร้างหนี้เราครับ อันนี้ก็จะเป็น 2 วิธีหลักนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้นะครับ เมื่อเราเนี่ยมีเงินหมุนไม่ทัน หรือว่าเราเนี่ยมีเงินผ่อนเนี่ยไม่พอนะครับ โดยเฉพาะพวกบ้านพวกรถเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับ มันเป็นแบบทรัพย์ใหญ่เนาะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเช็คดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเอายังไง จะขายทิ้งหรอ หรือว่าจะปรับโครงสร้างหนี้หรือจะอะไรยังไง ให้คำนึงถึงศักยภาพตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางคนก็แบบเอ้ยเนี่ยจะสู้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  บางทีครับมันแบบไม่ไหวจริงๆด้วยสภาพเศรษฐกิจอะเนาะหรืออะไรต่างๆนะครับ เราอาจจะลดไซส์ลงมาได้ไหมบ้านอาจจะแบบหลังใหญ่ไปลดไซส์ลงมาได้หรือเปล่ารถอาจจะแบบ ขายแล้วไปซื้อมือสองได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรึกษาทางครอบครัวแล้วก็ตัดสินใจดูครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราผ่อนไม่ไหวและทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ